สวัสดีทุกคน มา วันนี้มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไร เพิ่ง consult ลูกศิษย์เสร็จก็เลยรู้สึกว่า เออ เราแต่งหน้าแล้วเนาะ <laughs> กล้องเราก็เซ็ตแล้วเนาะ งั้นเรามาไลฟ์ตอบคำถามลูกศิษย์ดีกว่า โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ มา ใครมีคำถามไม่ว่าจะสร้างตัวตน ไม่ว่าจะทำออนไลน์ ไม่ว่าเรื่องอยากทำ digital product อยากทำคอร์สหรืออะไรก็แล้วแต่ พิมพ์มา วันนี้นิดหน่อยมาตอบคำถามยอดฮิตเลย นี่ต้องเล่าให้ฟังว่าทำไมนิดหน่อยใช้คำว่า ออนไลน์ไปต่อยังไงในยุคนี้ บางคนชอบคิดว่า เฮ้ย ออนไลน์มันเอาแล้วหรือเปล่า แล้วคุณดูอะไรอยู่ในทุกวันนี้ ยังเล่นโทรศัพท์อยู่ปะ ยังนั่งดูคลิปอยู่ปะ <laughs> คำถามที่แท้จริงของเราก็คือ เราดูใคร เราดูคอนเทนต์แบบไหน ออนไลน์ไม่ใช่กระแส ไม่ใช่เทรนด์ แต่คือชีวิตที่เหลือ ของโลกนี้และจักรวาลนี้ <laughs> อ่ะพร้อมไหมทุกคนถูกต้อง มันจะเป็น เอ ไอ เท่านั้น ถ้าล้ำกว่านั้นโอเคก็อาจจะเป็นแบบ เอ อาร์ วี อาร์ Metaverse แต่สุดท้ายมันก็คือสื่ออยู่ดี ยิ่งถ้าอยู่ในโลกเสมือนทุกอย่างยิ่งเป็นสื่อหมด แค่มันจะเป็นสื่อในรูปแบบไหน แค่นั้นเอง เอาง่ายๆคือ ทุกวันนี้คนเลือกอยู่บ้านและ take time กับมือถือของเขา เป็น priority แรก เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมีคำถามที่โอเคจะสร้างตัวยังไง จะทำออนไลน์และจะทำแบบไหนถามมาได้เลย นี่ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่ง private เออเพิ่ง consult ลูกศิษย์ไปนะ เขาจ่ายกันทีหลักแสนต่อครั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณได้สิทธิ์นี้ในการถามนิดหน่อยได้เลย อ่ะโอเคมาทุกคน เราจะพูดให้ฟังด้วย เพราะคนช่วยแชร์ไปด้วยหนึ่งแชร์หนึ่งคำถามได้ไหม ถือว่าช่วยช่วยกัน <laughs> ถือว่าช่วยช่วยกัน อ่ะทุกคนมา ถามมาได้เลย ถามมาได้เลย วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้คือออนไลน์ ออนไลน์ไม่ใช่ไม่ใช่อนาคตไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่เราไม่สามารถทำเหมือนเดิมได้ทุกคน อืม บางคนนะนั่งทำออนไลน์ แต่ทำด้วยวิธีเก่า คนอาจจะเบื่อ ถ้าคุณไม่ติดตลาดอยู่แล้วอะนึกออกปะถ้าติดตลาดอยู่แล้วแบบนี้ไหนคุณไม่ต้องแคร์อะไรมาก <laughs> คุณมีฐานแฟนอยู่แล้ว นี่ล่าสุดนี่ไหนมีคลิปไวรัลตัวล่าสุดที่โหเนี่ยออนไลน์วัยเก่านะนี่ไหนบอกเลย สักครั้งหนึ่งเนี่ย ก่อนที่คุณจะเริ่มทำออนไลน์ คุณควรมาอัปเดต ออนไลน์วัยเก่ากับนิดหน่อย ไม่ว่าคุณจะวัยเก่าหรือไม่วัยเก่า เพราะมันคือการเปลี่ยนโลกออนไลน์ที่เหลือทั้งหมด มันจะไม่ใช่วิธีการทำออนไลน์แบบเดิมอีกแล้ว เพราะมันกำลังจะคือการทำออนไลน์ที่อิงกับโลกอนาคต ที่อิงกับเทรนด์ในอนาคต เพราะฉะนั้นใครยังนั่งทำคลิปแบบเดิมแบบเก่าอยู่ อาจจะไม่ work แล้วทุกคน อาจจะเหนื่อยฟรี นี่หน่อยใช้คำนี้เลยนะ ถึงแม้คุณมีเครื่องทุ่นแรง ถ้าใช้เครื่องทุ่นแรงแบบผิดรูปแบบก็จบ วันนี้เราอยู่ไม่นานเดี๋ยวต้องไปวิ่งต่อ <laughs> ขอคนละแชร์ สวัสดีทุกคน เลิกงานพอดี โอเคปะ ออนไลน์จะไปต่อยังไงในยุคนี้ เนี่ยหน่อยเคยสอนไปก็คือ มันต้อง เอาเราเราเรียกว่าชนะโลก เอ ไอ แล้วเนาะ เป็นออนไลน์ที่ต้องชนะ เอ ไอ เอ ไอ เก่งอะไรทุกคน อ่ะ เรามาคุยกันตรงนี้ เรียนแบบฝรั่ง เรียนแบบมีส่วนร่วม เอ ไอ เก่งอะไร บอกนิดหน่อยนะ เอ ไอ เก่งอะไร โอ้ ขอบคุณมากเลย บอกครูสวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณนะคะ เห็นคอมเมนต์นี้ก่อนเลย <laughs> เอ ไอ เก่งข้อมูลป่ะ คุณไปหาข้อมูลแข่งกับเขาหรือจำแข่งกับเขาเนี่ย คุณไม่ชนะหรอก นึกออกไหม เอ ไอ เก่งข้อมูล เอ ไอ เก่งความจำ เอ ไอ เก่งวิเคราะห์ วิเคราะห์ ซึ่งไอการวิเคราะห์เนี่ยมันมาจากรากของการที่เราจำเก่งและมีข้อมูลที่ดี เราถึงวิเคราะห์ได้ดี เพราะฉะนั้นฟังดีๆนะ ใครที่ทำออนไลน์ สายข้อมูลหรือวิเคราะห์ คุณต้องรีบปรับตัวโดยด่วน ถึงแม้วันนี้เองคุณจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำคอนเทนต์อยู่ ต่อไปคนก็จะทำการ search ใน เอ ไอ ก่อน เข้าใจปะ ทุกคน get ปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือไม่ใช่ทำตัวเป็น เอ ไอ บางคนทำตัวเป็น เอ ไอ แต่อยากชนะ เอ ไอ งงไหม เราใช้ เอ ไอ มาช่วยเราได้ในการหาข้อมูล ในการจำ ในการวิเคราะห์ แต่จงนำเสนอแบบคน อย่านำเสนอแบบ เอ ไอ ทุกคนเก็ตปะ แชร์ยัง แชร์ยัง ขอคนละแชร์ ถามมาได้ ให้คนละหนึ่งคำถาม ไม่รู้ ไม่รู้ว่างพิมพ์ถามเปล่า โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณจงนำเสนอข้อมูลแบบคน คนต่างจาก เอ ไอ ยังไง นักศึกษา นัก <laughs> ศึกษา คนต่างจาก เอ ไอ ยังไง พิมพ์บอกมาหน่อย คนต่างจาก เอ ไอ ยังไง อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณรู้ไหมเนี่ย อย่าทำตัวเป็น เอ ไอ ทุกคน อย่าเป็นแค่มนุษย์ข้อมูล อย่าเป็นแค่คนที่วัดความเก่งจากความจำ จงเป็นคนที่เป็นคน ไหนทุกคนพิมพ์มาหน่อย คนเนี่ยต่างจาก เอ ไอ ยังไง อ่า นิดหน่อยให้เอาสวัสดีหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามา อ๋อ คุณเพ็ญนภาบอกลูกศิษย์คอร์สเกษียณอ่าจำได้จำได้แล้วจำได้แล้ว คุณเพ็ญนภา อ่า คนมีตัวตน กับอีกอันหนึ่งที่มันลึกมากๆเลยคืออะไรรู้ป่ะ คนมีหัวใจ จงทำคอนเทนต์ที่โชว์หัวใจ ไม่ใช่โชว์ข้อมูลที่โคตร perfect แต่ไร้หัวใจ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคุณจะชนะ เอ ไอ ได้ เกินกว่าการมีตัวตนคือคุณอยากบอกคนด้วยหัวใจ แค่นั้นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่นิดหน่อยไม่แคร์เลยว่านิดหน่อยทำออนไลน์มาเก้าปีอะนิดหน่อยไม่แคร์เลยว่าคนดูเยอะคนดูน้อย เพราะถ้าแค่หนึ่งไลฟ์ของนิดหน่อยหรือหนึ่งคลิปของนิดหน่อย ไป touch ใจคนไปช่วยใครได้ไปปลดล็อกคน เพียงพอแล้ว ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรนั่งจิตตกคิดลบไปวันๆ ทำร้ายคนรอบตัวด้วยความทุกข์ที่เราไปอารมณ์ไปวีนใส่เขาอีก เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักตรงเนี้ย คอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่มีธีมที่ออกมาด้วยหัวใจ ซึ่งใครลงใครลงออนไลน์วัยเก่านะนิดหน่อยเตรียมไว้ให้หมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะลงเป็นออนไลน์หรือรอบสดนะนิดหน่อยอยากให้ทุกคนไปอัปเดตออนไลน์ในคอร์สออนไลน์วัยเก่า เพราะนั่นคือ stage ที่เปลี่ยนทั้งวงการออนไลน์เลยทุกคนในวันที่มี เอ ไอ ในวันที่โลกไม่เหมือนเดิมแล้ว ในวันที่ทุกคนหยิบจับและมาทำคอนเทนต์ได้ คุณจะต้องมีเกณฑ์อะไรที่จะทำให้คุณชนะตลาดได้ หนึ่งปัจจัยในนั้นคือหัวใจ แล้วหัวใจแบบไหนล่ะ คอนเทนต์แบบไหนล่ะ ที่มันโดนใจคนและอยู่ได้ยาว เราไปอัปเดตกันในนั้น ออนไลน์วัยเก่านิดหน่อยอยากให้คุณไม่ไม่ต้องคือนิดหน่อยรู้อยู่แล้วว่าเราพูดยังไงให้ touch ใจคน ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้มาเก้าปี มีลูกศิษย์ลูกหาที่ success มากที่เปลี่ยนชีวิต เพราะมันคือพลังคำพูดเราปลดล็อกเขา ความรู้ของเรามันทำให้เขาเปลี่ยนบางอย่าง ไอเนี่ยคือสิ่งที่เราแบบเชี่ยวชาญมาก เพราะฉะนั้นนิดหน่อยเลยต้องการเอาไอ้วิธีที่หน่อยประสบมาเก้าปีอ่ะ มันไม่ใช่อยู่ๆจะเรียนจากที่ไหนก็ได้นึกออกปะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของพาดหัว มันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะ แต่มันคือคุณถ่ายทอดยังไงอ่ะ ให้คนฟังสัมผัสได้เลยว่ามันออกมาจากใจคุณอ่ะ อันนั้นนะที่เราจะเรียนกันในวัยเก่าด้วย มันไม่ใช่แค่วิธีการทำคอนเทนต์หรือการทำ เค โอ แอล หรือการเลือกเรื่อง แต่เลือกเรื่องยังไงที่มันเป็นขาขึ้นและถ่ายทอดออกไปแบบโดนใจคน คนเรียนออนไลน์ก็จะได้สูตรนี้ด้วย แล้วคนเรียนออนไลน์ไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมเรามีทีม support ตลอดให้อีกหนึ่งปีเต็มคุณถามได้ตลอดเวลา เรามีกลุ่มที่เอาไว้ support คุณเลย ถามง่ายแค่ไหนก็ถามได้ มีคนพร้อมตอบตลอดเวลา นี่คือในออนไลน์วัยเก่าถึงบอกว่า ไม่ว่าวันนี้คุณเคยจะเรียนสร้างตัวตนมาแล้วไม่รู้กี่ปีอะ อยากให้อัปเดตใหม่ เพราะเนื้อหาที่น่าจะให้ทั้งหมดคือตัวอย่างเลยว่าควรทำคอนเทนต์แนวไหนได้บ้าง ที่ต่างประเทศทำมาแล้วปังมาก แต่คนไทยยังไม่ค่อยทำ เพราะอาจจะไปยึดติดอยู่ที่กับความ perfect ของคอนเทนต์ ซึ่งมันไม่ใช่องค์ประกอบที่ใช่ บางคนนะทำโหยอดวิวได้เยอะมากแต่ไม่สามารถหารายได้ได้ เพราะฉะนั้นการทำออนไลน์จริงๆ มันไม่ใช่อยู่ที่คนดูเยอะหรือคนดูน้อย แต่คุณทิ้งมรดกและคุณค่าในคอนเทนต์ไว้มากน้อยแค่ไหน นี่ไหนลูกศิษย์นี่ไหนบางคนนะยอดวิวแค่หลักไม่ถึงพันอะ แต่มีลูกค้าตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะว่าเขาขายเก่ง การขายเก่งในยุคนี้ไม่ใช่ทางรอด การขายเก่งในยุคนี้ไม่ใช่ทางรอด การขายเก่งในยุคนี้น่าเบื่อมาก เพราะฉะนั้นคอนเทนต์เรามันต้องตรงไปที่หัวใจเลย แล้วช่วยเขาได้บางอย่าง และจนเขาอยากซื้อเอง โอเคป่ะ มันต้องเป็นในลักษณะนั้นน่ะ เพราะคนเบื่อกับการขาย คนเบื่อกับคอนเทนต์ที่มันไม่มีอะไรเลย มีแต่ engage หรือมีแต่ดราม่า คนเบื่ออะไรแบบนั้นแล้ว คอนเทนต์ที่ดีคือ มันต้องทิ้ง มันต้องมาจากหัวใจคุณก่อนนะ พอมันมาจากหัวใจคุณก่อน มันถึงตรงไปที่ปลดล็อกเขาได้ ปลดล็อกเขาได้เขาซื้อไม่ซื้อไม่สำคัญ แค่มันปลดล็อกเขาได้โอเคละ คำว่าปลดล็อกของเนี่ยคือช่วยเขาอะไรบางอย่าง คลี่คลายอะไรบางอย่างที่เขาติดอยู่ ทำให้เขาอ๋ออะไรบางอย่าง ทำให้เขารู้สึกเฮ้ยดีขึ้น แล้วค่อยขาย ซึ่งเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเขาได้ประโยชน์แล้วแน่นอน เราก็ได้บุญด้วย คิดแค่นี้ แล้วเมื่อคุณมีคนที่ใช่นะ ลูกศิษย์ไหนยอดวิวบางคนนะไม่ถึงพันอะต่อคลิปนะ แต่ยอดขายเป็นล้าน <laughs> ยอดขายเป็นล้าน เพราะเขามีคนที่ใช่ที่ดูเขา ไม่ใช่คนดูเป็นล้านไม่มีใครใช่สักคน มีแต่คนมานั่งด่าเรา เฮ้ย เราจะสร้างตัวตนไปทำไม ถ้าเราสร้าง สร้างตัวตนให้คนด่า มันจะมีประโยชน์อะไร เราไม่ได้ต้องการ engage เราไม่ได้ต้องการยอดวิว เราต้องการทิ้งคุณค่าดีๆไว้ในประเทศนี้ ใช่ปะ ใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อยากให้มาอัปเดตกันในคลาส แล้วไม่ต้องกลัวไม่ว่าคุณจะลงเป็นออนไลน์ หรือคุณจะลงเป็นรอบสด ถ้ารอบสดก็ดีหน่อยตรงที่นิดหน่อยได้เห็นคุณได้รู้ว่าเอ้ยคุณทำ character นี้ดี ทำเรื่องนี้ดี แต่ออนไลน์ก็จะได้ไอเดียเหมือนกันทั้งหมด แล้วก็มีทีม support ให้ด้วยทั้งสองกลุ่ม พรุ่งนี้เริ่มแล้ว พรุ่งนี้เราเราเรียนกันจริงๆเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด กันยา แต่แต่ แต่ แต่ในความเป็นจริงก็คือ เราเริ่มกันตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนี่หน่อยจะมีตารางให้เลยอ่ะมีคนถามออนไลน์และ รอบสดต่างกันยังไงโอเค อันนี้ออนไลน์ อันนี้รอบสด ออนไลน์ได้เนื้อหาทั้งหมดเหมือนกัน มี case study มีการสอนทั้งหมด เนื้อหาเหมือนกันเลย นี่คือออนไลน์รอบสดได้ทั้งหมดนี่นะได้อยู่แล้วเพราะคุณดูออนไลน์ได้ด้วยดูย้อนหลังแล้วคุณได้ออนไลน์ด้วย แล้วก็มีทีม support ด้วยทั้งสองอันนี้มีทีม support ตลอดหนึ่งปีเต็ม มี รอบสดก็มี แต่สิ่งที่ต่างกันอีกอันหนึ่งคือ การจับมือทำการฟันธงชื่อฟันธงเรื่อง ฟันธงชื่อฟันธงเรื่องนี่คือความต่างเพราะอะไรเพราะคุณได้เจอนิดหน่อยไง จ <laughs> ริงๆอันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะถ้าคือนิดหน่อยได้เห็น feeling คุณได้รับพลังงานคุณได้เห็นท่าทางคุณได้รู้ว่าคุณท่านี้เท่ดีคุณทำคลิปแบบนี้น่าจะว้าวเรื่องเล่าเห็น feeling คุณเห็นการพูดคุณ อ่านี่คุณเพนนภาในแอปดำบอกแนะนำเรียนรอบสดค่ะพลังงานที่ต่างกันอ่ะเออโอเคโอเคนี่ไหนเขียนให้ก็ได้ว่าพลังงาน คือพลังงานในออนไลน์มันก็จะ drop นิดนึงเนาะเพราะว่า มันอยู่ในสถานที่จริง แค่นั้นเองแต่ถ้าถามเรื่องความรู้และทีม support ได้เหมือนกันเลย ได้เหมือนกันเลยแต่สิ่งที่ต่างคือ ตรงนี้มีนิดหน่อยฟันธงมีทีมงานคอยจับมือทำคุณได้ผลงานจริงๆกลับบ้านไปเลย พลังงานด้วยเพราะว่าในในสถานที่ที่เราเรียนก็คือ เราคัด vibration ดีๆเท่านั้นมีแต่ลูกศิษย์ที่ success เกิดที่นี่เยอะมากบางคนมาตั้งแต่ยังไม่ดังใครจำคุณวินได้บ้างคุณวินสร้างธุรกิจสไตล์วินวินเนาะตอนนี้เป็นหลักแสน follower โอ้ยมีรอบสดไม่รู้กี่รอบสอนคนช่วยคนเรื่องหนี้เรื่องการเงิน เขามาตั้งแต่วันที่เขาไม่กล้าอัดคลิปอะ ทุกวันนี้ไม่รู้กี่แสน follower แล้วที่นี่คือที่ปั้นคน แล้วมันทิ้งพลังงานดีๆไว้ไม่ต้องห่วงพลังงานไม่ดีไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ จะเข้ามาไม่ถึงแน่นอนมาดิก็ลองมาดิก็เจอนิดหน่อยเหมือนกันนะมาดิ <laughs> สายโหดสายโหดก็มาดิ <laughs> แต่ถ้าคุณอยากได้รับพลังงานดีๆอยากได้ไอเดียสร้างสรรค์อยากได้ทีมที่คอยช่วย support ออนไลน์จะเหมาะกว่าตอนนี้เต็มไปแล้วนะสองรอบต้องบอกก่อนว่าคลาสนี้เราโปรโมทแค่สองอาทิตย์ เต็มสองรอบคลิปแค่สี่คลิป มีแค่สี่คลิปที่หน่อยไปอัดที่เกาหลีพลังงานมันดี มันก็เลยได้ไอเดียเจ๋งๆมา แล้วก็มีคลิปแค่สี่อัน เต็มไปแล้วสองรอบ ตอนนี้รอบล่าสุดจะเป็นสิบเก้าตุลาทุกคนแล้วอยากให้รีบจองรีบลงก่อนมันจะ ก่อนมันจะต้องผัดไปเรื่อยๆนึกออกปะแล้วใครที่ลงก่อนคุณได้เข้าทีม support สิบเก้านี้เหมือนกันไงไม่ต้องรอเรียนถึงวันที่สิบเก้านะ เอ้ยไม่ต้องรอเรียนถึงเดือนหน้านะคุณได้เข้าเลยพรุ่งนี้แล้วในนั้นเดี๋ยวนี้หน่อยเปิดมาด้วยตาราง mindset อะไรต่างๆให้คุณไปซ้อมไปเตรียมตัวอะไรก่อนเลย แล้วพอเนื้อหามาลุยกันทุกวันมีทีมคอย support ตลอดวัน ใครลงก่อนได้ลุยก่อนออนไลน์ก็ได้ทีม support นี้ด้วย เพราะนิดหน่อยต้องการสร้างสังคม ที่มีแต่การแบ่งปันที่มีแต่การไปข้างหน้าไม่ใช่คิดวกวนแล้วไม่ได้เริ่มอะไรสักทีพอแล้ว พอแล้วตัดสิ่งที่ไม่ใช่พวกนั้นออกไปได้แล้ว อย่าอยู่ในจุดซ้ำๆเดิมๆ ไม่เอา นี่คุณเพนนภาบอก confirm ค่ะ จากไม่มั่นใจในตนเองโหขอ cap ไว้เลยนะคุณเพนคุณเพนน่ารักมากจำได้ เดี๋ยวเข้าไปตามหน่อยเดี๋ยวเข้าไปตามหน่อย หลังจากกลับมามั่นใจได้พลังกลับมาแบบไม่ลังเลเลย โอ้โห ขอบคุณมากคุณเพนขอบคุณมาก น่ารักมาก นะ จริงๆ อยากให้มาเจอกัน อ่า โอเค สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน แล้วมันต้องอยู่ในเส้นทางนี้ไง คือหมายความว่าที่นิดหน่อยตั้งใจทำเป็นคลับขึ้นมาเพราะอะไร เพราะเราต้องไปข้างหน้าทุกคน คนส่วนใหญ่เวลาเริ่มต้นคุณจะต้องวกวนอยู่ในเส้นทางเนี้ย เดี๋ยวไม่มั่นใจ อ่ะไม่มั่นใจ วันนี้มั่นใจแล้ว ฟังครูมั่นใจแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับมาไม่มั่นใจอีกแล้ว เดี๋ยวมาลืมนั่นลืมนี่ อ่ะเดี๋ยวมากลัวอีกแล้ว คือมันต้องอยู่ในกระแสเนี้ย วกไปวนมาเวลาเราจะเริ่มทำอะไรใหม่เป็นปกติ แต่ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทาง เราจะไม่ นี่คือจุดเดิมที่เราเริ่มใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเพื่อนร่วมทางเราวกไปวนมากลัวบ้างเลิกบ้างเราก็กลับมาที่จุดเดิม แต่ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางมีกลุ่ม คุณจะสตาร์ทจากจุดนี้ คุณมีบ้างวกไปวนมากลัวบ้างอะไรบ้าง แต่คุณจะไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็วกไปวนมาก็ปกติของชีวิตแต่จะไปต่อเสมอ เพราะคุณมีเพื่อนร่วมทางมีเพื่อนร่วมทำ ยังไงกราฟของคุณก็ไปข้างหน้า แต่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนร่วมทาง ไม่มีเพื่อนร่วมทำ เดินทางไปตั้งเยอะอ่ะสุดท้ายกลับมาจุดเริ่มต้นอีกแล้วกู <laughs> แล้วจริงไหม คุณไม่ต้องเชื่อนิดหน่อยหรอก เช็คกับตัวเราเอง เช็คกับตัวเราเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นอ่ะใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยต้องไปวิ่งแล้วทุกคนไปซ้อมวิ่ง <laughs> at sign นี่เลยทุกคน K R U N I Z Z N O I เดี๋ยว คืนนี้มาเจอกัน เดี๋ยวคืนนี้มาเจอกัน อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้ม ตอบคำถามที่คนถามเข้ามา แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคืนนี้นี่หน่อยแบบปล่อยแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลย นี่โอเคเนี่ยกลับมาแบบไม่ลังเลใช่ไหมลุยได้เลยสุดยอดสุดยอดคุณเพนขอบคุณมากเนาะอ่ะโอเค